อันนี้หอยลายผัดพริกเผา แต่ว่าอันนี้เนี่ยอุ่นทำให้คุณแม่กินคนเดียวนะคะ เพราะว่าอุ่นทำการบ้านมา รู้ว่าพวกคุณสองคนเนี่ยไม่ชอบกินหอย
แต่จริงๆแล้ว ตะวินก็กินหอยได้นะจ๊ะ ใช่ไหมตะวิน
ครับกินได้ครับ
อย่าเลยค่ะคุณแม่ ของที่เขาไม่ชอบอ่ะ อย่าฝืนเขาดีกว่า ของอย่างอื่นที่ปวินกินได้ก็มีนะ ไก่ตุ๋นไง อันเนี้ยอุ่นตุ๋นทั้งตัวเลยนะ ทั้งหัว ทั้งตีน ทั้งตูด โดยเฉพาะช่วงตูดเนี่ย ตุ๋นจนเปื่อยเลยอะส่วนคุณอาหลง นี่อุ่นทำเมนูปลามาให้นะคะ ปลาแรดทอดกระเทย